เรายังคงเกาะติดสถานการณ์ที่ชายแดนนะครับ
ครับ
เพราะว่ามีการปะทะกันหลายจุดเมื่อวานนี้เนี่ยทางกองทัพอากาศส่งเครื่องบินรบ F16 ขึ้นเปิดปฏิบัติการทางอากาศ
ครับ
2 รอบด้วยกันนะครับคุณผู้ชมคือในช่วงเช้ารอบแรกเนี่ยใช้ F16 รวมทั้งหมด 6 ลำ ทิ้งระเบิดใส่ฐานทหารของกัมพูชา เห็นว่าก็ยับเยินนะครับใช้เวลาไม่นานเพราะว่า F16 เนี่ย มีประสิทธิภาพในการทำลายล้างสูงอยู่แล้วนะครับซึ่งใช้เวลาเพียงแค่ 20 นาทีกลับฐานอย่างปลอดภัยทุกลำนะครับคือที่ต้องบอกแบบนี้เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยกัมพูชาเนี่ยมี ข่าวออกมาว่าสามารถโจมตี F16 ของประเทศไทยได้ด้วยแต่ในความเป็นจริงคือไม่ได้เลยสักลำหนึ่งนะครับ
Fake news นะฮะ
ของเราเนี่ยก็คือปลอดภัยหมดนั่นคือช่วงเช้าส่วนช่วงเย็นกองทัพอากาศส่ง F16 ขึ้นบินอีกรอบหนึ่งครั้งนี้ใช้ 4 ลำ ไปตอบโต้กองทัพกัมพูชาที่อยู่ด้านใต้ของปราสาทตาเมือนธมและก็ไม่พลาดเป้านะครับแล้วก็ทั้ง 4 ลำก็กลับฐานบินอย่างปลอดภัย ซึ่งการส่งเครื่องบิน F16 ขึ้นปฏิบัติการเมื่อวานนี้เป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนแผนปฏิบัติการที่ชื่อว่ายุทธบดินทร์นะครับก็คือ การทำศึกเพื่อที่จะปกป้องประเทศหรือแผ่นดินนะครับขณะที่เพจ Facebook ของกองทัพภาคที่ 2 บอกว่าไทยมีสิทธิ์ ในการป้องกันตนเองตามกฎบัตรสหประชาชาติที่ระบุไว้ถ้ารัฐสมาชิก โดนโจมตีก่อน รัฐสมาชิกก็มีสิทธิ์ใช้กำลังป้องกันตัวเองและให้รายงานสถานการณ์ไปยังคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติทันที และถ้าหากว่าจำเป็นต้องใช้กำลังเพื่อ ป้องกันตัวเองกองทัพบกก็จะใช้หลักมนุษยธรรมโจมตีเฉพาะเป้าหมายทางทหารหลีกเลี่ยงการกระทบต่อทรัพย์สินทางวัฒนธรรมหรือประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับและในช่วงค่ำเพจกองทัพภาค 2 โพสต์ว่าไทยฝ่ายกัมพูชาเนี่ยได้โจมตีพลเรือนไทยอย่างไม่เลือกหน้าถือว่าเป็นการละเมิดต่ออนุสัญญาเจนีวานี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ ไม่ใช่การยิงสวนแต่คือการโจมตีที่มุ่งต่อชีวิตของชาวบ้านผู้บริสุทธิ์เรียกได้ว่าเป็นอาชญากรสงครามที่ป่าเถื่อน ไร้ความเป็นมนุษย์ ทหารไทยทุกนายขอให้คำมั่นศัตรู ต้องชดใช้อย่างสาสม และทหารจะยืนหยัดจะไม่หยุดจนกว่าความยุติธรรมจะเกิดขึ้น และทุกหยาดเลือดที่หลั่งลงจะต้องได้รับการทวงคืนอย่างรุนแรงและเด็ดขาดนี่คือสิ่งที่กองทัพสะท้อนออกมาครับ
ในขณะที่คุณผู้ชมติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อวานนี้จนถึงช่วงกลางดึกยังมีเสียงยิงกันอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมครับมีความเคลื่อนไหวฝากฝั่งรัฐบาลครับรักษาการรัฐมนตรีของเรานายกรัฐมนตรีคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับก็ยังประกาศว่ายืนยันไทยยังไม่ประกาศสงครามกับทางกัมพูชานะครับเมื่อวานนี้ครับรักษาการนายกรัฐมนตรีคุณภูมิธรรมเวชยชัยเรียกประชุมด่วนสภาความมั่นคงแห่งชาติปมปะทะเดือดชายแดนไทยกัมพูชามีการประชุมปรึกษาหารือกันยาวนานกว่า2ชั่วโมงครับจากนั้นคุณภูมิธรรมออกมาแถลงสาระสำคัญยืนยันว่าเหตุการณ์ในช่วงเช้าวานนี้ครับกัมพูชาเปิดฉากยิงก่อนฝ่ายไทยจึงต้องตอบโต้กลับ และฝ่ายกัมพูชาใช้อาวุธหนักและเลือกยิงโดยที่ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน มีทั้งการยิงอาวุธเข้าไปในพื้นที่ของบ้านเรือนประชาชนพื้นที่ของโรงเรียนโรงพยาบาลทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บนะครับขณะเดียวกันไทยเองก็ได้มีการส่งหนังสือประนามกัมพูชาที่ไม่ยึดถือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศแล้วย้ำว่าตอนนี้ ยังไม่ประกาศสงครามนะครับเป็นเพียงแค่การปะทะกันเท่านั้นทำให้นักข่าวต้องย้ำถามคุณภูมิธรรมครับว่าไทยเราโดนขนาดนี้ยังไม่เรียกว่าสงครามอีกหรือครับซึ่งรักษาการนายกตอบอย่างไรไปฟังกันครับ
การได้เกิดขึ้นนะครับมีบางลูกเนี่ยเข้ามาที่ปั๊มน้ำมันมาที่ เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับแล้วก็บางส่วนเนี่ยยิงลงเข้ากลางโรงพยาบาลนะครับแล้วก็บางส่วนก็ห่างจากพื้นที่ในโรงพยาบาล3 กิโลเมตรสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยยังไม่ใช่การประกาศสงครามนะครับเราไม่ได้ประกาศสงครามแต่เป็นเรื่องแค่การปะทะกัน
ณขณะนี้เนี่ย เรียกว่าเป็นการ ประกาศสงครามกับทางกัมพูชา
ก็ตะกี้เรียนแล้วครับยังไม่ใช่เรื่องการประกาศสงครามตอนนี้เป็นเรื่องการปะทะกันแล้วก็พยายามจะหาข้อยุตินะครับสิ่งที่สำคัญก็คือเรายืนหลักที่ว่าเราจะป้องกันอธิปไตยของประเทศแล้วก็ป้องกันตัวเองนะไม่ให้ถูกลุกลานและไม่ให้ประชาชนเราประสบปัญหา
ขณะที่ความเคลื่อนไหวด้านการทูตของไทยเราคราวนี้เร็วมากครับคุณมาริศ เสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศบินไปถึงทาง UN หรือว่าสำนักงานใหญ่สหประชาชาติที่นิวยอร์กแล้วนะครับหลังทางด้านกัมพูชาเปิดฉากยิงเข้ามาก่อนพร้อมกับมีการย้ำว่าได้ยืนยันให้กับประชาคมโลกทราบถึงจุดยืนและความอดทนอดกลั้นของพวกเราชาวไทยครับต่อการกระทำของกัมพูชาที่ไม่จริงใจตั้งใจยั่วยุและแทรกแซงไทยมาโดยตลอดซึ่งทาง UN ต่างเห็นพ้องในการแก้ปัญหาของไทยที่จะใช้กลไกทวิภาคีขณะเดียวกันครับคุณมาริศยังได้มีการวิดีโอคอลมายังห้องประชุมกระทรวงการต่างประเทศในการวางแผนช่วยเหลือคนไทยในกัมพูชาประสานทุกสายการบินเพื่อจะนำคนไทยกลับมายังประเทศไทยด้วยนะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ และที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ